รายงานการจัดการพลังงานคืออะไรนะครับ รายงานการจัดการพลังงานเนี่ยก็คือรายงานที่อาคารควบคุมแล้วก็โรงงานควบคุมเนี่ยมีหน้าที่ต้องส่งรายงานฉบับเนี้ยให้กับกระทรวงพลังงาน หรือว่าหน่วยงานพอพกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีนะครับ แล้วรายงานฉบับนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ รายงานฉบับนี้จะเป็นรายงานที่อาคารและโรงงานเนี่ยจะทำการสรุปว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มกราคมถึงธันวาคมปีที่ผ่านมา อาคารและโรงงานเนี่ยได้ทำมาตรการอนุรักษ์พลังงานอะไรบ้าง คุณได้ปรับปรุงการใช้พลังงานอย่างไง เช่น คุณเปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงานไหม คุณใช้แอร์ ที่มีประสิทธิภาพการใช้พลังงาน หรือว่าแอร์ที่กินไฟน้อยมาทดแทนแอร์ตัวเก่าที่คุณได้ได้ใช้อยู่ไหมนะครับ หรือมาตรการอื่นๆนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่คุณใช้อยู่เนี่ยคุณทำอะไรกับมันบ้างนะครับ คุณทำอะไรเพื่อการประหยัดพลังงาน นะครับ หรือว่ากระบวนการผลิตอื่นๆ ไม่ว่า คุณจะใช้ boiler หม้อต้มไอน้ำหรือคุณใช้ระบบปรับอากาศแบบรวมศูนย์ ทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นการปรับปรุงเครื่องจักรเพื่อการประหยัดพลังงาน หรือคุณปรับปรุงอาคารเพื่อการประหยัดพลังงานก็ได้ แม้กระทั่งคุณไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ ไม่ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงมามูลค่าหลายล้านบาทเพื่อ ลดการใช้พลังงาน คุณอาจจะมีการบำรุงรักษาเครื่องจักร นะครับ ไม่ว่ายกตัวอย่างเช่น ระบบปรับ ระบบปรับอากาศหรือ Air Split Type อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณมีการล้างแอร์นะครับทุกๆปีนะปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยมันก็ทำให้แอร์กินไฟน้อยลงแล้ว อย่างเงี้ยมันก็เป็นมาตรการที่คุณประหยัดพลังงานที่คุณได้ทำให้กับ อาคารและก็โรงงานของคุณนะครับ ซึ่งผลงานเหล่านี้นะครับ คุณต้องรายงานลงใน รายงานการจัดการพลังงาน นะนอกเหนือจากนั้นคุณต้องพัฒนาบุคลากรในโรงงานด้วยว่า บุคลากรในโรงงานเนี่ยนะครับได้รับการอบรมส่งเสริมให้มีความรู้เรื่องประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นไหมนะครับ คุณต้องทำการอบรมบุคลากรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการพัฒนาทั้งบุคลากรนะครับ ทั้งเครื่องจักรนะครับ ให้มีการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วรายงานเนี่ยคุณก็ต้องส่งให้กับทางพอพภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกๆปีนะครับ